สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
ดีครับก่อนแล้วดีครับก่อนสวย ดีครับก่อน ย่อก่อนย่อก่อนย่อสวย สวยย่อสวยก่อน ย่อสวย สวยย่อสวย สวยสวย เอ
อืม มีแรงอะ
<laughs> ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จนะคะ แม่เกดก็มี รางวัลให้นะคะ
ให้
<laughs> นี่
รางวัลให้คนเก่ง
รางวัลให้คนเก่งนะคะ 1,000 คะแน
เดี๋ยวให้แม่ควานเป็นคนให้นะคะ
น เออ
ดูสิดูสิช้างตกมันจะรับติ๊บหรือเปล่า
ช้างตกมันจะรับหรือเปล่านี่นะคะแม่เกดให้นะคะ
ช้างตกมันจะรับติ๊บหรือเปล่า
ส่งให้ควาเรียนแล้ว
ขอบพระคุณค่ะ
เออลองดูถ้ารับแล้วจะ
อาจจะส่งให้
เอาอะไรกินอะไรอ่ะ
ส่งให้ควานเรียนได้ไหม
<laughs> ทองคำ
ขอบคุณครับเลยยังขอบคุณครับพอแล้ว
ขอบคุณครับแม่เกดก่อนเร็วลูกขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณคร
ขอบคุณครับเร็วแล้ว สัวยสวยครับสวยครับสวย
บ เดี๋ยวมาดูว่า
จะส่งให้ควานไหม
จะส่งให้พ่อไหมนะคะ หรือว่า
จะเอาไปอะไรไปเจิมไปใส่อะไรน้ำใส่น้ำมันเจิมน้ำมันหรือเปล่า
จะเอาไป <laughs> จะเอาไปเก็บไว้เอง
ถ้าเจิมน้ำมันนี่โหสุดยอดนะครับผม เป็นน้ำมันช้างตกมันเนาะโหมหานิยมดีนะครับ
เดี๋ยวจะยื่นให้นะคะ
จะส่งให้พ่อควานไหม
ว่าจะให้พ่อหรือเปล่า ทองครับ
อ๋อ เห็นแล้ว
ให้พ่อสิลูกให้พ่อ
ลงมา ลงมา
ส่งให้พ่อก่อนส่งให้พ่อก่อนเร็ว
ลงมาส่ง
ส่งโอ้ให้อยู่
ดู เก็บไหมเก็บเก็บเก็บไหมโอ้ให้อยู่
ให้อยู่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 นะคะ ให้อยู่
เก็บไหมเก็บไหม
เก็บก่อนลูกเก็บก่อนเร็ว
เก็บเก็บโอ
โอ้้ยให้อยู่นะคะ แต่ว่าลมแล้วก็
หยิบไม่ทันพ่อหยิบ
อยู่ด้วยกัน
หยิบ
ไม่ทัน
พ่อหยิบไม่ทันนะคะ ต่างคนต่างแบบว่าเกรงใจกัน
เลย เกรงใจกัน
เกรงใจกัน เอาเจ้า เดี๋ยวแม่เอามาก่อน
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวนะคะ เอาคาดเอาก่อนมาเดี๋ยวค่อยทำเอง เดี๋ยวทองคำเขาจะระแวงนะคะ เดี๋ยว อันนี้ถือ
เฮ้ยนี่
มาเดี๋ยวจะเอาออกมาเอง
ต่อคลาดนะครับผม เซฟความปลอดภัยก่อนนะครับผม
เอาให้อยู่นะคะโอ้สุดยอดเลยทองคำแต่ว่า
นี่
มันแรง
ต่างคนต่างเกรงใจกันนะคะ
ครับผม ทำไมไหม
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะทองคำเอาใหม่นะลูก
อ่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้สุดยอดเลย
เอา
<laughs> นึกว่าจะเอาไปใช้เอง
นน
ทองคำบอกว่าจะเอาไปซื้ออาหารเองนะคะ เอาไหมครับทองคำลูก
เอาไหมไหม
เอาใหม่นะครับ เก็บให้พ่อเด้อ ทองครับ ครับเร็วครับให้พ่อนะลูก
เก็บ ลงมา
พ่อเร็วให้พ่อเร็วนู่นพ่ออยู่นู่นพ่ออยู่นู่น
ลงมา
โอ้ <laughs> ไม่ใช่อะไรพ่อกลัว
เอาไว้มาอีกเอาไว้อีก โอ้ย
<laughs> มาค่อยทำเองเจ้าอย่าเอาอันนี้เดี๋ยวทองคำเขาจะระแวง
นี่เถอะ
โอ้ย
ผิดคิว
เอาไหมเอาไหม
แม่เกดลุ้นมากนะคะลุ้นเลย
ผิดคิว
เอามา
มา
เอาท้องลูกเอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่
เออใหม่ใหม่ก็พ่อจานก็ดีพ่อจานอ่ะ
เอาใหม่ครับ เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่ครับครับเก็บครับเก็บดีๆลูกเก็บดีๆพ่อเลยให้พ่อ
เอา สูงมาสูงมา
ส่งให้พ่อเร็วให้พ่อให้พ่อเร็ว
สูงมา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 
<laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
สูงมาสูงมา
อันนี้ไม่ให้แล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ
ไม่เอา
<laughs> นั่นว่าแล้วว่าแล้วเอาไปใช้เองแล้วเสร็จเลย
้ เอ๊ะ ระแวงนี่ริวระแวงกันทีนี้
เริ่มระแวงแล้วเริ่มระแวงแล้ว
ไม่แล้วไม่ยอมเก็บ
เริ่มระแวงแล้วอ้าว
สวัสดี
ขอ
ไป
อะไร
แตงขอแตง
เอาอาหารมาเลย
ขอแตง
โอ้เต่าเต็งโลกก่อน
ไปเอาอาหารมาแลกเลยนี่
โดนใจก่อนโดนใจก่อน
โอ้ เอารางวัลปลอบใจก่อน
ให้ไอ้เดือดให้ดิ ให้ดูตัวรู้อยู่
สองรอบแล้วยังไม่ได้แตงเลยวันนี้
เธอให้ดิ
เดี๋ยว
มานี่ รอรางวัลล่อก่อน
อืม
เอาไว้ครับ เอาไหนนะ มีของล่อก่อน
โอ้
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
อ่ะ
เฮ้ยมึงนะ
อ่ะก่อนอ่ะก่อนลูก
เอาเก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บก่อนครับ
อร่อย
เอาเก็บก่อน
อ่ะเก็บก่อนลูกเก็บก่อน
เดี๋ยวละ
อ่ะเก็บเร็ว เอออ่ะให้พ่อแล้วให้พ่อ
สูงมาสูงมา
เออ
เฮ้ ย
เย้
เก่งใช้ได้ใช้ได้ครับโอ้
โอ
ต้องมีแตงแล้ว
ต้องมีอาหารล่อ
โอ้มีของล่อครับผม
โอ้ ลุ้นระทึก
ครับ
ไม่ใช่ระทึกอะไรนะ ระทึกเก็บพริก สุดยอดเลยทองคำเก่งมากๆเลยโอ้ยเนาะ
เก่ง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 
ครับขอบคุณแม่เกดนะครับ
ทำได้อะ
ค่
ที่
ขอบคุณแม่
ะ
ให้คะแนน
เกดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทองคำนะครับขอให้แม่เกดมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม
ค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับผมมั่งมีสีสุข
ค่ะ
ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับกราบขอบคุณมากครับผม
ไอ้ว่า
ขอบคุณครับ <laughs> โอ้
ไม่สายได้
แล้วนี่ล่ะ
เหมือนกัน
ขอบคุณ
เดี๋ยวมาแล้วค่อยเอานะไม่ใหญ่นะ เดี๋ยวมาอีกรอบ
เออ
นั่นไงเราให้สิ
เราเนี่ย
โอ้
เรา
เอา
โอ้แม่ใหญ่ได้ด้วย
ให้ไม่ใหญ่
แม่ใหญ่ด้วยแม่ใหญ่
ไม่ใหญ่น้อยใจ
แม่ใหญ่งอนแม่ใหญ่งอน
ไปนู่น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 
มาทางโน้นลูกทางโน้น
เอาเดี๋ยวจะดูว่าจะสู้ทองคำได้ไหม
เดี๋ยว จะสู้ทองคำได้ไหมอ้าวจะเป่าทิ้งหรือว่าจะยังไง
จับกระเป๋าทิ้งหรือว่าใช้พานเอ๊ะ ลงมาลงมา
น่า
ลงมา
น่าน่า
ลงมาโอ้
น่า
ยไม่ไหวไม่ไหวไม่
โอ้ยเนาะเอาไหมแม่ใหญ่เอาไหม
ผิดกัน
ไม่ไม่โอ้ย
เดี๋ยวลงจะลงแม่ใหญ่บอก
ตายแล้ว โอ้
เป่าทิ้งทำไมอ่ะ
เอาเลยแม่ใหญ่เอาแม่ใหญ่เอาอย่ายอมแพ้ทองคำนะ
นี่ล่ะ ลงมา ลงมาลงมา
ไม่ให้อีก
นึกว่าจะหายหน้าโอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอารางวัลให้หน่อยคุณสวยหน่อยโอ้ยเดี๋ยวงอน
งอน
เดี๋ยวงอนเดี๋ยวงอนตอนเช้าก็ไม่ได้ ตอนเช้าตอนเรา
ทำได้กินต้นกล้วยแม่ใหญ่ไม่ได้กิน
เอามาให้แม่ใหญ่หน่อยเร็ว
ค่าเร็วขอบคุณค่าก่อนเสียงด้วย ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนเร็ว ดูเถอะของกัน
เอาแตงมา
<laughs>
มานี่มา
อ่ะ ทางนี้ทางนี้
มานี่
เอาแตงมา
คนสวยทางนี้เร็ว
ขอบคุณค่าก่อนเร็วขอบคุณค่าก่อนเสียง
ขอบคุณค่าก่อน
เสียงด้วยเสียง
เสียงจ้า ดูดูดูอะไรนี่อะไรนี่
เออ
ดูดูฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตรงนี้ก็ขออีก
ฝั่งนี้อะไร ครับหรือยัง
ขอบคุณครับเนี่ยขอบคุณครับก่อนนะครับก่อน
ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณคร
คัรับครับ
บ
ครับครับผม
โอ้ยน้ำมันก็ย้อยเยอะ
โอ้ย
ครับผมนี่ไหมไม่เก็บใส่ตอนเช้าใช่ไหม แห้งแล้วไหมเอาใส่เต็มแล้วใส่แล้วเต็มเลย
ใช่
<laughs>
มันออกเยอะเลยเนี่ย
แล้วป๊อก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 
เอาปอกเลย หาใส่ใส่ใช้ตอนเช้าเต็มแล้วใส่อีกแล้ว
อืม
แต่ข้างนี้น้ำมันไม่ค่อยออกแล้วเนาะ
นะ แต่ที่ความนะ
ที่ขมับอ่ะ
ไม่ใช่เขาจะออกช่วงเย็น
อืม
ช่วง3 โมง 4 โมงเย็นเริ่มออก
ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ เอาอีกฝั่งนี้ว่าเอาอีกนี่
ไหน
ฝั่งนี้ ค่ะแม่เกดก็ได้เวลาเดินทางนะคะก็จะไปที่อำเภอชุมพลบุรีต่อนะคะ ก็จะกลับมานี่อีกใช่ไหมคะแม่เกด
ว่าจะมาอยู่นะคะ
<laughs> ว่าจะมาอยู่นะคะเดี๋ยวรอลุ้นว่า
จะมาหาทองคำอีกสักหนึ่งรอบไหนๆก็มาแล้ว
ไม่ <laughs> แม่เกดว่าได้มาแล้วต้องได้มาอีกนะคะ ก็จะไป
ต้องได้มาอีกมาเผื่อ คนอื่นด้วย
<laughs> เอาเผื่อหลายๆท่าน
เผื่อคนอื่นด้วย
ค่ะก็จะไปที่
เดี๋ยวจะไปดูว่ามีอะไรให้ทองคำกินได้บ้าง
ค่ะขอบคุณค่ะแม่เกดค่ะ
เดี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากทองคำ
<laughs> ไม่อะไรนะก๋วยเตี๋ยวร้อนๆไม่ต้องเป่า
ซื้อก๋วยเตี๋ยว
ไม่ต้องเป่า
ไม่ต้องเป่ามาฝากควันเลน
ไม่ต้องเป่า ค่ะขอบคุณแม่เกดมากๆนะคะ
ค่ะ
เราเจอกันอีกนะคะ
เดี๋ยวเจอกันไลฟ์ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ แม่เกดขึ้นรถเลยค่ะ
ไปเรา
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่เกดนะคะที่มาเยี่ยมนะคะ แม่เกดก็จะมาอีกนะคะตอนกลับนะคะวันที่เดินทางกลับ ไปที่ทำงานนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ